สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำเส้นข้าวเปียกแป้งสดค่ะ ค่ะ ก็จะมีแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า น้ำร้อนจัด แล้วก็แป้งข้าวเหนียว ส่วนแป้งมันกับแป้งข้าวเจ้าใช้เท่ากันนะคะ ปริมาณเท่ากัน แล้วก็น้ำก็เท่ากับ ถ้วยที่เราตวงแป้งนะคะ ส่วนแป้งข้าวเหนียวเราก็จะใช้น้อยหน่อยนะคะ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ งั้นให้เราตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ต้องให้เขาเดือดเดือดแบบนี้นะคะ ถึงจะไปผสมแป้งได้นะ ค่ะ จากนั้นนำไปผสมแป้งค่ะ จากนั้นเราก็จะนวดแป้งมันก่อนนะคะ แป้งมันค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำร้อนจัดนะคะ ค่อยๆเทลงค่ะ คนค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราคนเลยค่ะ แป้งเขาก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นใสๆแบบนี้นะ ค่ะ เราก็คนไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ หลังจากที่เขาเกาะตัวกันเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ ใส่ตอนที่เขายังร้อนๆอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ ค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้เขาร้อนอยู่นะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะใช้มือนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ก่อนทำอาหาร ค่ะ จากนั้นเราจะใช้มือนวดค่ะ นวดตอนที่เขายังร้อนๆอยู่นะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานวดมาสักพักแล้วนะคะ ก็ไม่ติดชามแล้วนะ ไม่ติดชาม ไม่ติดมือแล้ว ค่ะ จากนั้นเราก็จะเอานำลงนวด นวดกับ เอ่อ พื้นเลยนะคะ โรยแป้งนวลค่ะ แป้งนวลก็คือแป้งมันนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนวดค่ะ เส้นจะเหนียวหรือไม่เหนียวอยู่ที่การนวดนะคะ แล้วก็นวดไปค่ะ นวดจนกว่าเขาจะเนียนนะคะ ค่ะเราก็นวดมาจนแป้งเนียนแล้วนะคะ เส้นจะเหนียวหรือไม่เหนียวอยู่ที่ขั้นตอนการนวดนะคะ ค่ะเราก็นวดมาจนเขาเนียนแบบนี้แล้วนะ จากนั้นเราก็จะแบ่งครึ่งค่ะ เราจะตัดแบ่งครึ่งนะคะ โรยแป้งที่มีดค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะ หั่นเพื่อที่จะนวด รีดแป้งได้ง่ายๆนะคะ หั่น ก็ก้อนประมาณนี้นะคะ แบ่งเป็นก้อนๆไว้ เพื่อที่จะนำไปรีดนะคะ ส่วนอันที่ยังไม่ได้รีดให้เราคลุมผ้าไว้นะคะ ผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆคลุมไว้ค่ะ จะนำมารีดนะคะ ทาแป้งที่ไม้รีดค่ะ รีดให้บางค่ะ จากที่เรารีดได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะโรยแป้งค่ะ โรยแป้งแล้วก็พับ พับเอาไว้ความหนาความบางก็ประมาณนี้นะคะ คือเอาที่เราเอ่อ ชอบนะคะ เส้นหนาเส้นบางเอาที่เราพอใจนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะพักวางไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะรีดอันต่อไปเลยค่ะ โรยแป้งนิดหน่อยค่ะ รีดค่ะ ค่ะ จากนั้นโรยแป้งไว้ค่ะ พับไว้ค่ะ จากนั้นเราพักไว้กับพักวางไว้ก่อนค่ะ ทำอันต่อไปเลยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้จนกว่าจะหมดนะคะ หลังจากที่เรารีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตัดเส้นกันค่ะ เส้นเล็กเส้นใหญ่เอาที่เราพอใจนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ โรยแป้งค่ะ เราก็จะตัดเป็นเส้นๆนะคะ เราจะตัดประมาณนี้นะคะ เส้นเราก็จะได้ประมาณนี้นะ จากนั้นให้เราโรยแป้งนะคะ จากที่เราตัดเสร็จแล้วนะ เราก็จะโรยแป้งไว้ เขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ ค่ะ เราก็จะตัดให้หมดเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราโรยแป้งไว้ค่ะ คี่ให้เขาออกจากกันแบบนี้นะคะ คี่เขาออกจากกันแบบนี้ ค่ะ จากนั้นโรยแป้งไว้ค่ะ ค่ะ เราก็จะทำจนกว่าจะหมดนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะทำจนกว่าจะหมดเลยค่ะ เส้นข้าวเปียกแป้งสดเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เหนียวเหนียวนุ่มๆแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนำไปต้มเลยค่ะ จากนั้นเราจะมาปรุงน้ำซุปนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ โขลกแค่บุบๆก็พอนะคะ น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ รสดีค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่โครงไก่ลงไปค่ะ โครงไก่เราตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นเนื้อหมูค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นยาวแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นกระดูกหมูค่ะ เราก็จะใส่ลงไปเลย ใส่ตอนที่น้ำยังไม่เดือดนะคะ น้ำเขาจะได้ใสนะ เวลาเดือดแล้วให้เราช้อนฟองออกนะคะ น้ำซุปเราก็จะได้ใสๆนะคะ รอเดือดค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะใส่หัวไชเท้าลงไปด้วยนะคะ ค่ะ รอเดือดช้อนฟองออกค่ะ ค่ะ หลังจากที่เขาเริ่มเดือดนะคะ เขาจะเป็นฟองขึ้นมาแบบนี้นะ จากนั้นให้เราช้อนฟองออกให้หมดค่ะ น้ำซุปจะได้ใสนะคะ ช้อนฟองออกให้หมดเลยค่ะ เราก็จะช้อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าฟองจะหมดค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เลือดลงไปนะคะ ฟองนี้เราช้อนออกได้เรื่อยๆนะคะ ค่ะ จากนั้นใส่เลือด เลือดหมูเลือดไก่ได้หมดนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะตั้งต่อจนกว่าเขาจะเดือดนะคะ จนกว่าทุกอย่างจะสุกนะคะ ค่ะ ส่วนหมูนะคะ ถ้าสุกแล้วให้เราตักออกนะ ไม่ต้องให้เขาสุกเกินไปนะคะ ให้สุกพอดีพอดีนะ เขาจะได้ไม่เหนียวนะ ค่ะ จากนั้นเราก็นำหมูมาหั่น เฉพาะชิ้นหมูนะคะ ที่เราจะตักออกมาหั่นนะคะ ค่ะ ทุกอย่างก็สุกหมดแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะตักน้ำซุปไปทำชามต่อชามนะคะ ในกรณีที่เราทำขายนะ ส่วนถ้าเราทำกินในบ้าน เราสามารถใส่เส้นแป้งข้าวเปียกลงไปได้เลยนะ เราต้องล้างน้ำเปล่าก่อนนะ ล้างเอาแป้งเขาออกก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเขาจะข้นเกินไปนะคะ ค่ะ ส่วนฟองนี่เราสามารถช้อนฟองออกได้เรื่อยๆนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะตักน้ำซุปไปค่ะ เราทำชามต่อชามนะคะ จากนั้นให้เราตัก เนื้อสัตว์ลงนะคะ มีเลือด มีกระดูกหมู มีหัวไชเท้านะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำแป้งลงล้างน้ำนิด ล้างแป้งออกนะคะ ล้างเส้นลง ล้างน้ำ ค่ะ จากนั้นใส่หม้อเลยค่ะ เราก็จะต้มจนกว่าจะสุกนะคะ รอให้เขาเดือดค่ะ พอเขาสุกเส้นเขาจะใสขึ้นนะคะ ค่ะ เส้นเขาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ แค่นี้ค่ะ ปิดแก๊สค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูหั่นลงไปค่ะ หลังจากเทใส่ชามแล้วนะคะ จากนั้นก็จะใส่หมูที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็น น้ำส้มค่ะ ปรุงตามใจเราเลยนะคะ น้ำตาลค่ะ พริกไทยค่ะ พริกป่นค่ะ น้ำปลาค่ะ ปรุงรสชาติที่เราชอบนะคะ ต้นหอมค่ะ หอมเจียวค่ะ ถ้าใครไม่มีหอมเจียวก็สามารถใส่กระเทียมเจียวได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เส้นเราก็ยังเหนียวนุ่มอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูเส้นค่ะ เส้นเราก็ยังเหนียวนุ่มอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เส้นเราเหนียวนุ่มค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ข้าวเปียกเส้นสดเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นเหนียวนุ่มค่ะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ